วิธีถอนค่าคอมมิชชั่นของนายหน้าทำยังไงมาดูกันเลยครับ ให้เพื่อนๆมาที่หน้าช่อง TikTok แล้วกดที่รูปตะกร้า กดที่คำว่า TikTokshop แล้วให้เลื่อนมาหาคำว่าค่าคอมมิชชั่น กดไปที่คำว่าถอนเงิน ตรงนี้ครับ ถ้าเรายังไม่เคยเชื่อมบัญชีหรือช่องทางการถอนเงิน ให้เพื่อนๆมากดเพิ่มที่ตรงนี้ครับ เพิ่ม ตรงนี้เลือกช่องทางใดช่องทางหนึ่งนะครับ ถ้าเราจะถอนผ่านธนาคารก็กดอันข้างบน ถ้าเราจะถอนผ่าน True Money ก็กดอันข้างล่าง พอกดเสร็จแล้วครับ ก็ผูกบัญชีอ่าเสร็จแล้วก็กลับมาหน้านี้นะครับ แล้วตรงนี้เขาจะล็อกให้เราอัตโนมัติอ่าเราก็กดไปปึ้งมาแบบนี้ ส่วนตรงนี้เราก็ใส่จำนวนเงินได้เลยตามที่เราจะถอน เสร็จแล้วครับ กดถอนเงินตอนนี้ได้เลย แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย รอไม่ถึง ห้า นาทีเงินก็จะเข้าสู่บัญชีของเราเรียบร้อยแล้ว เพื่อนทุกคนก็ลองไปทำดูนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มีปัญหาเกี่ยวกับการทำนายหน้า TikTokshop ก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้มาได้เลยนะ เดี๋ยวครูอิ๊ดดี้จะมาทำคลิปตอบกลับให้ คลิปดีๆมีประโยชน์แบบนี้เพื่อนหลายคนยังไม่รู้ฝากแชร์ รีโพสต์เพิ่มในรายการโปรด และเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ